ใครที่เป็นแฟนซีรีส์ Game of Thrones เนี่ย ตอนนี้ทาง Realme เขาได้ออกรุ่นใหม่ collab กับซีรีส์เรื่องนี้ด้วย กับ Realme 15 Pro Game of Thrones Limited Edition ตัวกล่องเนี่ยเขาจะเป็นกล่องไม้แกะสลักเคลือบผิวสัมผัสสีทอง ดีไซน์มาจากกล่องไข่มังกรของเดเนลิส ทาร์แกเรียนเลย แล้วพอเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็น pop-up บัลลังก์เหล็ก 3 มิติขึ้นมาแบบนี้เลย และเขาจะมีพวก detail แผนที่ และแนะนำตระกูลจากในซีรีส์ด้วย มีชุดเครื่องประดับและกระดาษตัวอักษรเปลี่ยนสีด้วยรังสี UV ซึ่งตัวอักษรจะปรากฏขึ้นมาเมื่อวางกลางแดดแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้คือชอบมากครั้งแรกของโลกเลย ตัวหนังข้างหลังเครื่อง Design Dragon Fire เป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนสีตามความร้อนที่ทาง Realme เขาพัฒนาขึ้นมาเองเลย พอโดนความร้อน 44 องศา หนังเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เก๋มาก การออกแบบก็จะใช้มังกรเป็นองค์ประกอบหลักทั้งหมด ตรงกล้องเนี่ยจะมีกรงเล็บมังกร คำขวัญประจำตระกูล ธง และสัญลักษณ์มังกรต่างๆ รวบรวมไว้อยู่ที่ด้านหลังเครื่องทั้งหมดเลย ในส่วนของ UI จะมีทั้งธีมน้ำแข็งและธีมไฟ สามารถเลือกใช้ตามความชอบได้เลย และนี่ก็เป็นการ์ดเชิญที่ต้องเผาถึงจะเห็นข้อความทาง Realme นะครับ รายละเอียดจัดเต็มมากทำถึงเกิน แฟนๆ Game of Thrones เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาด และนี่ก็จะเป็นกล่องสุ่มเรียวเหมียวนะครับ จะมีตัวละครให้สุ่มทั้งหมด 3 ตัวแทนเราได้จอห์นสโนว์นะครับ รีบไปจัดกันเลยครับ